เลยนะคุณ เรียบร้อยทุกคนไหลโคตรยาวไหลโคตรดีอ่ะโอ้โหคูณ8อันนั้นน้องๆ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กันที่เกมมหกรรม Supermarket นะจ๊ะโอ้โหมาช้อปปิ้งกันเด้อทุกคนเด้อ วันนี้เรามาช้อปปิ้งด้วยทุน300นะทุกคน ไป bet 20นะคูณ7โอ้โหเรียบร้อยครับผมคูณ7นะ ค่อยๆเข้านะลูกค่อยๆเข้าไม่ต้องรีบนะลูกนะค่อยๆมานะ โอ้โหไหลยาวไหลยาวเลยนะคุณ เรียบร้อยทุกคนไหลโคตรยาวไหลโคตรดีอ่ะโอ้โหคูณ8อันนั้นน้องๆโอ้โหคูณ8ได้รางวัลก้อนโตกันไปเลยทีเดียวนะ รางวัลก้อนโตรางวัลเมกะนะทุกคนโอ้โห ไป bet 20 bet 20ไปไหลไปลูก หมุนไปยาวๆหมุนไปยาวๆนะ คูณ2นะคูณ2ยังไง โอ้ขึ้น bet ไปที่120แล้วนะ ยังไงโมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะไหลต่อนะ นึกว่าขาหมูจะเข้านะขาหมูหรือขาแกะวะ <laughs> สงสัยหิวข้าวตาลาย โอ้ยังนิ่งอยู่นะทุกคนยังนิ่งอยู่นะ โอ้โห ขาหมูขาแกะเราเข้าไปที่เรียบร้อยนะทุกคนโอ้โหไหลโคตรดีล็อบสเตอร์ก็มานะคะวัน โอ้ สุดๆเลยนะหิวข้าวเลยเอาซะหิวข้าวเลยคูณ3อีกนะทุกคนโอ้โหได้รางวัล super mega แน่นอนทุกคน โอ้ไม่ใช่นะแต่เป็นรางวัลก้อนโตนะแต่ว่าได้มา 3,700 นะทุกคนนะ โอ้โห สุดยอด บอกว่าไหลดี ไหลดีมากโอ้โหส้มมา ส้มเข้าแล้วคูณ2อีกต่างหากโอ้โหเรียบร้อยได้มา120เท่าทุนนะ ไปต่อไปต่อ ส้มเข้า ขนมปังขนมปังล็อบสเตอร์เข้าไหมโอ้โหล็อบสเตอร์เข้ามานะทุกคนขาหมูมาต่อขาหมูขาแกะ <laughs> ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเป็นขาอะไรเป็นขาหมูขาแกะไปก่อนแล้วกัน <laughs> อู้ไหลดีไหลยาวไม่หยุดเลยนะทุกคนคูณ2อีกต่างหากโอ้โห ได้รางวัลก้อนโตมาอีก 3,500 นะทุกคนนะ โอ้โหจะปังอะไรขนาดนั้น อย่าลืมทุกคนใครอยากปังอยากแตกก็คือตามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะใต้คอมเมนต์ก็คือรับรองว่าแตกดีปังดีแน่นอน ทุนน้อยก็แตกดีทุนเยอะยิ่งแตกดี เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปตามนะทุกคนนะใต้คอมเมนต์นะใต้คอมเมนต์ <laughs> ยังไงเราเหล่านักสู้ไปต่อนะ ค่อยๆไปนะทุกคนค่อยๆไปนะ ไม่ต้องรีบนะเวลาเล่นนะค่อยๆใจเย็นๆนะทุกคน ถ้ารีบเดี๋ยวมันจะหมดนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเอาคืนหมดนะ เราเล่นเราต้องใจเย็นๆเว้นช่วงเว้นเวลาหน่อยนะ ไปค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนนะอย่าหมุนถี่อู้เห็นไหมเห็นไหม ตามมาติดๆโอ้โห ก็คือเข้าถี่จัดเลยอะ โอ้โหคูณ6อีกนะทุกคนโอ้โห ได้มารางวัลก้อนโต 3,000 นะทุกคน 3,800 นะ อ่ะน้องส้มน้องส้มนะ น้องส้มหล่นเป็นที่เรียบร้อยนะ ส้มหล่นแต่ไม่ใช่ส้มหยุดนะทุกคนนะ <laughs> ชีสเข้านะ องุ่นไปต่อไปต่อ ส้มมาอีกแล้วน้องส้มมาอีกแล้วนะ โอ้แต่ทำไมเราเล่นเกมนี้เราไม่เห็น scatter เข้าเลยวะ ยังไม่ scatter เข้าก็ยังแตกดีขนาดนี้นะทุกคนคิดดู นี่นึกว่า scatter เข้าไป100 รอบแหละแต่แบบคือแตกดีไหลดีดูดีดูดี ไหลโคตรดีอ่ะคูณ2อีกโอ้โห ได้มา852นะทุกคน โคตรดีอ่ะ free game ไม่เข้าแต่คือเกมไหลโคตรดีเลยนะ ทุนเรามาเท่าไหร่นะทุนเรามาช้อปปิ้ง300นะทุกคนตอนนี้ก็คือแตกมา 11,467 แหละโอ้โหเกมแตกโคตรดีบอกเลยรับประกันแน่นอนใต้คอมเมนต์ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลย อย่าลืมไปตามกันนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีจ้า
Hey, hey. Please go away.